นะคะ นี่เด้อ ใกล้ๆ พอได้ปี้งอยู่ค่ะ พอได้ปี้งอยู่เด้อนี่เด้อ ฝีมือแม่เพียวค่ะ มันมันมันขาดค่ะมันขาดมันก็เลย แม่เพียวได้มัดแม่เพียวไม่ได้ดูเลยเจ้าเอ็นยางกัดมันค่ะ ปลาออกจนหมดเลยเหลือแค่นี้ค่ะ เสียดายมาก ถุงด่างเขียวขาด นี่นะคะพอได้ปี้งพอได้แจวอยู่เด้อไป พอได้แจวอยู่นะคะกลับเด้อ กลับกันนะคะ กลับไปหุงข้าวแล้วค่ะค่ำแล้ว หัวอาหารก็เอาไปใช้พรุ่งนี้ต่อ ค่ะอย่าให้เห็นนี่ หัวอาหารเหลือนะคะนี่ หัวอาหารเหลือ ไปกลับกัน นี่ค่ะมื้อนี้หันฝีมือแม่เพียว เป็น ชัดๆเลย เห็นปะ
อืม
เห็นแม่ มานะคะ สองตัว พอ พอเห็นไหม
อืม
เห็นปะ มาดูกันได้อยู่ ในปลากับข้องค่ะ สองอัน ที่ล้างแม่เนี่ย
อืม
เพราะแม่จะทำอีเป็น หน้าปกนะ ไปล้างมาไว้ วันนี้แม่เพียวได้เอาหัวอาหารมาล่อค่ะ นี่นะคะพอได้อยู่ได้พอปี้งอยู่ค่ะ ซื้อหัวอาหารปลาดุกมาเมื่อเช้า หนึ่งโลค่ะยี่สิบแปดบาท เป็นเม็ดขนาดนี้ นี่นะคะ เป็นเม็ดกลมๆแบบนี้ นี่ค่ะแม่เพียวเอาหัวหันมาผูกแบบนี้นะคะ มาผูกนี่ เพิ่นมาแล้วค่ะเข้าสะดุ้งแล้วค่ะ นะคะนี่คือหัวหารนะคะ หัวหารที่แม่เพียวผูกค่ะ ประมาณนี้ค่ะ นี่ก็ ผูกใส่ขาสะดุ้งค่ะ เพิ่นก็ได้ยินกลิ่นเพิ่นก็เริ่มมาแล้วนะคะเริ่มมาแล้ว เริ่มมาแล้วตัวนี้ก็แม่เพียวก็ผูก ตัวนี้ค่ะตัวนี้ก็ผูกนะคะนี่ ผูกไว้ตรงกลางค่ะหัวหารปลาดุก ลองรอบแบบนี้ดูค่ะ รู้สึกว่าฉลาดกว่าเก่าค่ะ ฉลาดมาก ฉลาดกว่าเก่ามาก กินหัวอาหารแม่เพียวจนหมดเลย แม่เพียวโปรยทีละสามอันสี่อันค่ะกินจนหมดค่ะกินแล้วไม่เข้าสะดุ้งนะคะกินแล้วก็หนีค่ะ แม่เพียวบอกโอ้แน่นอนฉลาดมาก ปลารู้ทันเราอีกค่ะท่านผู้ชม แม่เพียวก็เลยผูกไว้เลยผูกใส่ขาสะดุ้งแบบนี้ค่ะ จากใครจะฉลาดกว่าใครเด้อมาติดตามดูเด้อ เพิ่นเริ่มมาแล้วค่ะเริ่มมาแล้วนี่ค่ะเริ่มมาแล้ว อันนี้ก็ปลานะคะนี่เริ่มมา นี่ปลานะคะนี่ขาวๆนี่คือปลานะคะนี่ แต่ไม่เข้าสะดุ้งนะ เริ่มมาแล้วนะคะเริ่มมาแล้วโน่นค่ะ เริ่มมานะตัวนั้นก็เริ่มมาค่ะ คุยเสียงดังไม่ได้ค่ะเดี๋ยวเพิ่นจะตื่นค่ะ นะคะ แม่เพชรจะรอค่ะต้องใจเย็นๆค่ะต้องใจเย็นๆเริ่มมาแล้วเริ่มมาแล้วค่ะ ต้องใจเย็นๆใจร้อนไม่ได้ เพิ่นเริ่มเข้าสะดุ้งแม่เพียวแล้วนะคะเดี๋ยวแม่เพียวจะยกเด้อ รอแป๊บค่ะรอแป๊บ เริ่มมากันหมดแล้วเริ่มมาแล้ว ต้องเล่นวิธีนี้ค่ะไม่เล่นวิธีนี้ไม่ได้ค่ะฉลาดกว่าเราค่ะนี่ เป็นจุกเป็นจุกนี่คือหัวอาหารนะคะนี่หัวอาหารนะคะ เดี๋ยวรอแม่เพียวจะยกแล้วค่ะ รอดูค่ะ นี่นะคะได้นะคะ กลมๆนี่คือหัวอาหารนะคะ <laughs> นี่ค่ะ เห็นปะ เห็นปะ เออ ใครเห็นแม่นะ ปลากระเดิด โอ้โหเกือบตกเกือบตก เห็นเห็นบ่เนี่ย เห็นปะ ซูมไม่เห็นชัดเลยเด้อหมานค่ะหมาน เราต้องฉลาดกว่าปลาไม่ใช่ให้ปลาฉลาดกว่าเรา ให้มันเห็นนี้ด้วย เห็นสะดุ้งด้วย นี่นะคะ ได้กระปูค่ะ เอาเนาะเอามือจีเนาะ ใส่ในใดนี่ มันจะกัดแม่ไหม แม่จับไม่เป็น โอ้จับแบบไหนวะ อีตัวนี้ก็หัวอาหารนะคะ จับจับจับแบบ จับแบบนี้ เออ เดี๋ยวตะกร้าดู ไต่ขึ้นนะนั่น จับยังไงวะ โอ้กินกันโอ้โอ้โอ้ ในกระปูเอาไว้ให้น้องเพียว แล้วไปช่อนตัวหนึ่ง ซูมเด้อเห็นชัดๆเด้อ แล้วไปช่อนค่ะมันมันมัน อันนี้คือหัวอาหารนะคะนี่ หัวอาหารที่ไม่เพียวล่อค่ะ มัน นี่ค่ะ เอาพอดีสวยๆเด้อ ก็จะได้ พอนะ แม่จะ หน้าปกแล้ว เห็นแล้ว เอาสต็อปแล้ว นี่ค่ะ อันนี้คือ หัวอาหาร ปลาคือตัวนี้ค่ะ โอ้ปลาซิวอย่างที่ใหญ่แต่ พอ นี่นะคะได้ตัวหนึ่ง ได้ตัวหนึ่งค่ะ โอ้เดือดตกเลยเบอร์ นี่นะคะ ตัวหนึ่งค่ะ ได้อยู่ค่ะได้อยู่ ที่กลมๆนะ กลมๆนะคือหัวอาหารนะคะ กลมๆคือหัวอาหารเอ เหยื่อที่ไม่เพียวล่อค่ะไม่งั้นไม่เข้าค่ะ นี่นะคะ ได้ปลาขาวแล้วก็ได้เอ ปลากับคองเขาเรียกปลากับคองค่ะนี่ นี่ค่ะยุงยุงยุง นี่นะคะได้ เสื้อตะกร้าก็ได้มันไทยนี่แหละ ไม่โยนเสื้อตะกร้าก็ไม่ต้องหันหาแม่หันนั่นน่ะ โอ้ ตัวละกิโลค่ะ ได้อยู่นะคะได้อยู่เด้อ จะต้องใจเย็นๆโอ้ยออกได้นอตัวนี้นะ ออกไม่ได้นอเลยเนาะ ตัวนี้คือ อันนี้คือถุง หัวอาหารไม่เพียวนะคะนี่ ปลาค่ะได้ ปลา โอ้โอ้ ไอปลานั่นค่ะปลา นี่ปลากา ปลากาเนี่ยเหมือนปลานิลนะคะ นะคะ ทิ้งทิ้งเขาเลยเขาเลย นี่ค่ะ นี่ค่ะนี่ค่ะ ได้ปลาค่ะ นี่ นี่นะคะ เอ้า ลุจนหมดค่ะหนู อ๋อปลาไม่ออกจนหมดเลย อืม ปลาลุจนหมด โอ้ตายตายตาย ปลาลุจนหมดเลย ออกหมดเลยมั้ง ออกหมด ออกจนจะหมดแล้ว นี่คือขาดเนาะ โอ้ตัวนี้ก็ขาดนี่ พอเนาะ ออกแล้วนะคะหมานเด้อหมานหมานเด้อ ไม่ได้ เก็บหัวหารก่อนนะคะ หัวหารก่อน นี่นะคะหัวหารแม่เพียวเก็บก่อน เก็บไว้ใช้พรุ่งนี้ค่ะ ล้างสะดุ้งกันด้วย นี้เจอกันค่ะตีห้าหรือหกโมงเหมือนเดิม เก็บค่ะเก็บ เก็บ ตรงนี้ตีห้าค่ะเจอกันอีกตีห้านะคะ จะเก็บตรงนี้ค่ะ เก็บผูกก่อน แบบนี้นะคะ ไม่มัดไม่ได้ค่ะ ล้างสะดุ้งเก็บมัด แม่เพียวจะขึ้นไปหุงข้าวแล้วค่ะค่ำแล้ว แม่แม่คือบริหารมัดอะ สะดุ้ง คือมัดแต่นั้น แม่คือไม่มัดสะดุ้งคือต้องมัดสะดุ้งด้วยนะ ไข่ แม่ต้องมัดสะดุ้งแบบนี้ด้วย ทำไมไม่มัดสะดุ้ง ต้องมัดแบบนี้ค่ะ